แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ประวัติกับ เจ็ด เรื่องจริง สุดเพอร์เฟกต์ที่ทำให้ทุกคนรักเธอมากขึ้น หากจะเอ่ยชื่อถึงแอฟ ทักษอร เชื่อเลยค่ะว่าทุกคนต้องนึกถึงผู้หญิงสุดเพอร์เฟกต์ที่เพียบพร้อมไปด้วยความเรียบร้อย อ่อนหวาน และวางตัวดี แม้จะทำงานอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปี ก็ไม่เคยมีข่าวเสียหาย ไม่แปลกใจทำไมใครๆถึงรัก และให้โอกาสเธอมาโดยตลอด และในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับนางเอกในมาดนางฟ้าคนนี้ให้มากขึ้นกับ เจ็ด เรื่องจริงที่ทำให้ทุกคนยิ่งหลงรักเธอ ว่าแล้วก็ตามมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ประวัติ แอฟ ทักษอร ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ชื่อเล่นชื่อแอฟ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันอายุย่าง สี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนพไทยอุดมศึกษา ระดับมัธยมจากโรงเรียนราชินีบน และระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยชีวิตในวัยเรียน สาวแอฟนั้นจัดเป็นนักกิจกรรม ทั้งเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ ทั้งแสดงละครเวที แถมมีดีกรีถึงผู้อัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ ห้าสิบห้า ซึ่งถ้าใครได้มีโอกาสติดตามก็จะรู้กันดีอยู่ว่า รูปร่างหน้าตาและกิริยาอันงดงามของสาวแอฟนั้น นับเป็นที่ฮือฮาและสะกดใจผู้ร่วมงานมากเลยทีเดียว สอง ชื่อเล่นแอฟ มาจากภาษาฝรั่งเศส นางเอกสาวของเรานั้นเกิดที่ไทย แต่ไปเติบโตที่ประเทศฝรั่งเศส ก็เลยได้ชื่อเล่น เพราะเพราะว่าแอฟ ซึ่งมาจากการออกเสียงคำว่าอีฟ จากอดัมและอีฟ ในภาษาฝรั่งเศสนั่นเอง ด้านชีวิตครอบครัวของเธอคุณพ่อนั้น เป็นถึงสถาปนิกผู้ก่อตั้งบริษัทออกแบบชื่อดัง ส่วนคุณแม่นั้นทำงานอยู่ที่สถานทูตไทยในกรุงปารีส ซึ่งแม้ว่าทั้งสองจะตัดสินใจเลิกลากัน และต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่ แต่ปัจจุบันทุกคนก็ยังรักใคร่สนิทสนมกันอย่างดี ขนาดรวมตัวกันถ่ายรูปครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา และจัดปาร์ตี้ฉลองโอกาสพิเศษด้วยกันเป็นประจำ เรียกว่าเป็นครอบครัวที่เข้าอกเข้าใจและอบอุ่นใจมากๆเลยล่ะค่ะ สาม เตะตาแมวมองเมื่อตอนอายุ สิบสี่ ด้วยความสวยหวานตรงสเปคคนไทย ทำให้ได้เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี เริ่มตั้งแต่งานถ่ายแบบนิตยสารเล่มแรกคือพลอยแกมเพชร ตามมาด้วยถ่ายโฆษณามิสทีน ก่อนเริ่มมีชื่อเสียงในฐานะนักแสดงเต็มตัวจากละครเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และโด่งดังมากขึ้นจากละครเรื่องจำเลยรัก ส่วนเรื่องฝีไม้ลายมือการแสดงก็ไม่ต้องพูดเยอะ ขอการันตีด้วยคุณภาพ การคว้ารางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงนำหญิงดีเด่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สี่ เป็นนางเอกขวัญใจผู้ชม ด้วยลุคที่ดูสวยทุกลุคองศา เรียบร้อย อ่อนหวาน บทบาทไหนจะเหมาะกับเธอมากที่สุด ถ้าไม่ใช่นางเอก และสาวแอฟก็ถือว่าเป็นนางเอกระดับแถวหน้าที่ฝากผลงานสุดประทับใจไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำเลยรักที่แสนจะน่าสงสาร เรื่องใจร้าวประกบกับพระเอกสุดฮอตอย่างเคนธีรเดชที่ทำเอาคนดูอินน้ำตาแตก ตามมาด้วยวนิดาที่นางเอกเหมือนหลุดออกมาจากนวนิยายเลยทีเดียว และแม้ว่าจะห่างจากละครไปนานถึง แปด ปี ล่าสุดเธอก็คืนจออีกครั้งกับบทนักบินสาวสุดเท่ในขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ซึ่งเปิดตัวก็เรตติ้งสูงปรี๊ด ตอกย้ำความเป็นนางเอกขวัญใจคนดูตลอดกาล ห้า เห็นหวานๆแบบนี้แต่ชอบรถซิ่งมากนะบอกเลย แม้จะไม่ได้เข้าชั้นเป็นดารานักแข่งรถเต็มตัว แต่ว่าสาวหวานของเราก็มีรสนิยมชอบรถซิ่งเป็นการส่วนตัว และมีงานอดิเรกสุดหรูหราก็คือการสะสมรถกับคุณพ่อ ส่วนลีลาการขับรถก็จัดว่าจี๊ดจ๊าด ขนาดคุณพ่อต้องยกมือบอกให้เบาคันเร่งกันเลยทีเดียว หก แอฟ ทักษอร คือ นิยายคำว่ากุลสตรีไทย คำชื่นชมว่าแอฟ ทักษอรคือกุลสตรีไทยไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เพราะเธอนั้นมีกิริยาเรียบร้อย มีมารยาท และคำพูดคำจาไพเราะ มาตั้งแต่ยังเล็ก นิสัยส่วนตัวก็ค่อนข้างเชื่องช้า ไม่ถนัดการรับประทานอาหารรสจัด จนต้องมีฉายาว่าน้องจืด ซึ่งปัจจุบันสาวแอฟยังคงเป็นผู้หญิงหวานและเลอค่าไม่เปลี่ยน ถึงขนาดเคยได้รับรางวัลเกียรติยศเป็นหนึ่งในเก้ากุลสตรีไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากชมรมกุลสตรีไทยด้วยนะ เจ็ด เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สุดแฮปปี้ที่สุดในโลก อาจจะเป็นเรื่องน่าเสียดายที่สาวแอฟไม่สมหวังในชีวิตความรักนัก แต่ก็โชคดีที่เธอมีน้องปีใหม่ เอวารินทร์ เตชะณรงค์ เป็นลูกสาวสุดน่ารัก ผู้คอยสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะ และทำให้ชีวิตซิงเกิลมัมของเธอไม่เคยน่าเบื่อเลยสักวัน ซึ่งนอกจากน้องปีใหม่จะเป็นแก้วตาดวงใจของเธอแล้ว สาวน้อยคนเก่งยังคว้าหัวใจแม่ยกทั้งประเทศไปด้วยความน่ารักน่าเอ็นดู ความเฉลียวฉลาด และความอ่อนหวานที่ถอดแบบมาจากแม่แอฟเป๊ะอีกด้วยบอกเลยค่ะว่า แม้ภายนอกจะดูอ่อนหวาน แต่จิตใจภายในของเธอนั้นเข้มแข็งมาก เชื่อว่าสาวหน้าหวานหวานหัวใจแกร่งคนนี้จะเป็นนางฟ้าและดาราคุณภาพอยู่คู่กับวงการบันเทิงไทยไปอีกนาน อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะ